โรงเรียนบ้านท่าลี่ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2500 เดิมเป็นสาขาโรงเรียนวัดหนองชุมแสง โดยใช้ศาลาวัดบ้านท่าลี่เปิดทำการเรียนการสอน ต่อมาเมื่อวันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2508 ประชาชนได้พร้อมใจกันสร้างอาคารเรียนเอกเทศถาวร ในที่ดินสาธารณประโยชน์พื้นที่ 12 ไร่ เป็นอาคารไม้ชั้นเดียว ใต้ถุนเตี้ย และเปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนบ้านท่าลี่ วันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2521 โรงเรียนได้รับงบประมาณก่อสร้างอาคารเรียนแบบป.1 ฉ ใต้ถุนสูง 4 ห้องเรียน คณะกรรมการโรงเรียนประชาชนพร้อมใจกันให้ดำเนินการปลูกสร้าง ในที่ดินสาธารณประโยชน์แปลงที่ 2 พื้นที่ 38 ไร่ 2 งาน ซึ่งเป็นที่ตั้งโรงเรียนในปัจจุบัน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านท่าลี่ตั้งอยู่ที่บ้านท่าลี่หมู่ที่ 4 ตำบลเมืองพลับพลา อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา มีหมู่บ้านในเขตบริการ 3 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านท่าลี่ หมู่ที่ 4 ตำบลเมืองพลับพลา บ้านหนองแวงน้อย หมู่ที่ 11 ตำบลเมืองพลับพลา บ้านสมค่า หมู่ที่ 5 ตำบลหลุงตะเคียน และมีหมู่บ้านนอกเขตบริการส่งเด็กมาเข้าเรียนคือ บ้านสรศักดิ์ หมู่ที่ 4 ตำบลหลุงตะเคียน บุคลากร โรงเรียนบ้านท่าลี่มีบุคลากรทั้งสิ้น 13 คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ข้าราชการครู 9 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน และนักการภารโรง 1 คน โรงเรียนบ้านท่าลี่เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 303 คน วิสัยทัศน์ มุ่งสร้างสังคมคุณธรรม ภูมิปัญญา สืบสานศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสาน และการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างทั่วถึงมีคุณภาพ โดยใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือบริหาร และการจัดการเรียนรู้ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนอย่างมีประสิทธิภาพ ของการบริหารและการจัดการศึกษาบนหลักธรรมาภิบาล พันธกิจ 1. พัฒนาสังคมคุณธรรม
สวัสดีค่ะตอนนี้ดิฉันได้รับมอบหมาย
ภูมิปัญญาและการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับทุกคน
ส่วนห้องเรียนประชาคมว่า อนุบาล1ปี
2. เพิ่มโอกาสและยกระดับคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาทั้งปฐมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. พัฒนาความเชื่อมโยงของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารทุกภาคส่วน เพื่อใช้การบริหารและการจัดการเรียนรู้ 4. พัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษาบนหลักธรรมาภิบาล กลยุทธ์ของสถานศึกษา 1. พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับ 2. ปลูกฝังคุณธรรม ความสำนึกในความเป็นชาติไทย และวิถีตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4. พัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารให้มีความเชื่อมโยงทุกภาคส่วน เพื่อนำมาใช้ในการบริหารและการจัดการเรียนรู้ 5. สร้างความเข้มแข็งให้กับสถานศึกษา เพื่อรองรับการกระจายอำนาจอย่างมีประสิทธิภาพบนหลักธรรมาภิบาล